สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์แปดนาที เย้ เสียงหมอสดใสมากขึ้นแล้วนะครับผมคิดว่านะคิดว่าใช่ไหมครับ โอเคเมื่อวานว่าจะทำตอนหัวค่ำ อีกรอบหนึ่งก็ไม่ได้ทำเลย <laughs> โอ้สรุปว่าทบไปเรื่อยๆนะหลายรอบนะการแพทย์แปดนาทีช่วงนี้นี่ อย่าป่วยกันนะฮะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะฮะอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้นะฮะไม่งั้นเราก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่อ่ะ นะครับจะบอกว่าหยุดสามวันของหมอนี่โอ้โห นอนพักไปสองวันนะครับนะวันนี้เริ่มกลับมาใช้ ชีวิตได้ตามปกตินะโอ้ก่อนหน้านี้ไม่นี่ไม่ไหวเลยหมดเรี่ยวหมดแรงวันนี้เริ่มดีขึ้นหลังจากทำกายภาพบำบัด นะครับ โอเคท่านใดเข้ามาแล้วบอกหน่อยสักนิดนะครับภาพและเสียงเป็นอย่างไรนะฮะนี่ มีตัววิ่งขึ้นมาแล้วฮะท่านใดมีคำถามยัง หมอยังอยากให้ส่งทาง ไลน์ โอ เอ อยู่นะครับเพื่อที่เวลาตอบคำถามจะได้เป็นแบบ ช่วงวันตอบคำถามจริงๆนะไม่งั้นไม่สามารถจำกัดอยู่ในแปดนาทีได้ นะครับโอเค วันนี้นะจะขออนุญาตมาพูดเรื่องของ วันคุมกำเนิดโลกนะวันนี้ ยี่สิบหก กันยายนเป็นวันคุมกำเนิดโลกนะครับ ทำไมโลกเราจะต้องมีวันคุมกำเนิดโลกด้วยนะฮะเพราะว่า เรื่องนี้มีความสำคัญมากๆนะครับโอเคมีมาแล้วอาจารย์พิกุลสวัสดีครับ นะบอกเสียงชัดเจนดีนะคุณไหมบอกเสียงชัดเจนดีเช่นกันนะครับโอเค เพราะว่าเรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆจริงๆการคุมกำเนิดเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเป็นการแบบ เฮ้ยป้องกันไม่ให้แบบมีลูกคนแรกกับคนที่สองใช่ไหมนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะการคุมกำเนิดเนี่ยเป้าหมายนะเรามี สามอันนะครับสามอันคือหนึ่ง ไม่ให้มีลูกคนแรกนะไม่ให้มีลูกคนคนแรกอันที่สองคือเว้นระยะห่างสำหรับลูกแต่ละคน คนที่หนึ่งกับคนที่สองจะกี่ปีคนที่สองกับคนที่สามจะกี่ปี สุดท้ายคือเมื่อมีลูกพอแล้วเราก็จะไม่ให้มีอีกนะครับนะอันนี้เราใช้การคุมกำเนิด นะ การที่มีวันคุมกำเนิดเนี่ยเพื่อจะให้ คู่นะคู่สมรสคู่ที่เป็นแฟนกันเนี่ยนะครับนะ มีสิทธิ์ในการเข้าถึงการคุมกำเนิดรวมถึงให้ผู้หญิงคนเดียวเนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ในการคุมกำเนิดด้วยไม่ต้องบอกสามีก็ได้นะเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของตัวเขาคนนั้น เป็นการสร้าง ความตระหนักรู้ให้กับทั่วโลกเลยนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยโอเคตัวเลขเนี่ยดีแล้วนะครับแต่ในประเทศเช่นในเอเชียใต้นะเช่นในอินเดียนะครับใน ปากีในบังกลาเทศนะครับแถวๆนั้นตัวเลขอาจจะยังไม่ดีมากนะหรือในแอฟริกานะครับตัวเลขก็ยังสูงอยู่นะครับเขาเลยเนี่ยอยากให้เรื่องของการคุมกำเนิดเป็นสิ่งที่ ผู้หญิงและผู้ชายนะจะต้องรับรู้รวมไปถึงด้าน ผู้ให้บริการทางสาธารณสุขด้วยนะจำเป็นต้องรู้นะครับ การคุมกำเนิดที่ดีเนี่ยช่วยอะไรบ้าง การคุมกำเนิดที่ดีเนี่ย ช่วย สองคนใหญ่ๆนะครับอันแรกคือช่วยแม่ อันที่สองคือช่วยลูกนะครับช่วยแม่เนี่ยการคุมกำเนิดเนี่ยนะครับสามารถป้องกันอัตราการเสียชีวิตของมารดาได้นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรหมายความว่าเรารู้แล้วว่าคนนี้เนี่ย ไม่แข็งแรงพอหรอกคุณภาพสุขภาพไม่ดีพอหรอกที่จะตั้งครรภ์เช่นมีโรคหัวใจ มีโรคเบาหวานมีโรคความดันอย่างเงี้ยเราก็คุมกำเนิดเขานะไม่ให้เขาท้อง พอเขาไม่ท้องปุ๊บเขาก็จะไม่เสียชีวิตจากการ ตั้งครรภ์นะซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนนะครับ รวมไปถึงการที่เราคุมกำเนิดได้ดีนะครับจะช่วยลดอัตราการตายของทารกได้ด้วย เห็นไหมเมื่อกี้เราช่วยแม่แล้วนะครับอันนี้ช่วยลูก รวมไปถึงถ้าเราคุมกำเนิดได้ดีนะครับเด็กที่เกิดมาก็จะมี สุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีสุขสุขภาวะทางโภชนาการที่ดีมากขึ้น นะครับ เอออันนี้เนี่ยครับก็เป็นตัวเลขที่ทาง ดับเบิลยู เอช โอ บอกมานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำการคุมกำเนิดให้ได้ดีเนี่ยเราควรจะมี strategy นะครับมี เขาเรียกว่าอะไรกลยุทธ์อ่าโอเค ยังไงบ้างนะครับก็คือทางของ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับควรจะเป็น lead แต่ว่าใน ดับเบิลยู เอช โอ ก็บอกว่าแต่ว่าไม่ใช่แค่กระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวหรอกนะครับ ที่จะผลักดันเรื่องนี้ได้จริงๆต้องมาทั้งองคาพยพนะครับอย่างประเทศไทยเนี่ยพรบ ตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเนี่ยครับเรามีทั้งหมดหกกระทรวงนะที่ช่วยกันขับเคลื่อน กระทรวงสาธารณสุขนะมหาดไทยแรงงานพัฒนาสังคมและมนุษย์กระทรวงศึกษากระทรวงอวนะครับ หกกระทรวงนะร่วมกันขับเคลื่อนบางท่านเอ๊ะมหาดไทยจะเกี่ยวอะไรด้วยมหาดไทยก็จะเป็นหน้าที่เป็นในการช่วยตรวจตานะครับเป็นคนในการทำกิจกรรมเช่น ผู้ใหญ่บ้านรู้แล้วว่าบ้านนี้มีลูกที่ กำลังจะเป็นวัยรุ่น นะครับแล้วรู้ด้วยว่า บ้านนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ด้วยตายายเป็นคนเลี้ยง ทั้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็มีหน้าที่นะไปช่วยไปดูเด็กนะครับว่าเด็กเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะตั้งครรภ์ในวัยรุ่นหรือเปล่าแล้วก็ พาเด็กมาคุมกำเนิดได้อย่างนี้เป็นต้น แรงงานแน่นอน ในแม่วัยรุ่นนะครับบางทีเขาต้อง ท้องเสร็จคลอดลูกแล้วจำเป็นต้องหางานนะครับแต่ด้วยระดับการศึกษาที่ไม่สูงมากนักเราจะมีงานแบบไหนบ้างที่ให้เขาทำกระทรวงพัฒนาสังคมและมนุษย์ จะมาช่วยในแง่ที่ว่าคลอดออกมาแล้วจะมีเงินเลี้ยงดูบุตรเดือนละเท่าไหร่หกร้อยบาทเก้าร้อยบาทก็แล้วแต่นะครับให้ไปจนถึงกี่ขวบอันนี้ แม่ก็ต้องพา ตัวเองนะมาขึ้นทะเบียนกับกระทรวงพัฒนาสังคม และมนุษย์นะครับเป็นต้นกระทรวงศึกษาแน่นอน เราจะไม่ให้เด็ก ท้องวัยรุ่นนะครับออกมา หยุดเรียนเราสามารถจะให้เขาเรียนได้ถ้าเขายังอยากเรียนอยู่นะยาวๆไว้ได้เลยครูก็จะสอนออนไลน์แทนส่งการบ้านก็ทางออนไลน์เพื่อไม่ให้เด็กหลุดออกจากระบบอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมครับว่าการขับเคลื่อนเนี่ยเราต้องใช้ทั้งหมด หกกระทรวงด้วยกันไม่ใช่แค่สาธารณสุขอย่างเดียว นะครับมีอะไรอีกวันก่อนเพิ่งฟังประชุมมานะครับหมอสรุปได้ สาม พี นะครับว่าจะทำยังไงให้การคุมกำเนิดเนี่ยสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นอันที่หนึ่ง P ตัวแรกคือ price คือเรื่องของราคานะการคุมกำเนิดไม่ควรจะมีราคาสูง หรือว่าถ้ามีราคาสูงก็ควรจะมีคนจ่ายตังค์ให้ซึ่งตอนนี้กระทรวง สาธารณสุขและก็รัฐบาลของเราเนี่ยก็ให้คุมกำเนิดได้ฟรีนะฝังฝังยาคุมเนี่ยก็ฝังฟรีนะครับ ในกรุงเทพมหานครก็ฝังยาคุมฟรีเหมือนกันนะครับแต่ว่าในต่างจังหวัดอาจจะยังไม่ได้ทุกจังหวัดนะ อันที่สองเรื่องของ privacy นะครับคือเรื่องของ ความเป็นส่วนตัวความเป็นความลับเช่น ใส่ชุดนักเรียนมาหนูจะมาฝังยาคุมเนี่ยน่าจะมีช่องทางพิเศษให้เด็กเข้ามานะครับในการฝังยาคุมกำเนิดนี้เป็นต้นไม่ต้องไปผ่าน รอ นั่งรอที่หน้าห้องตรวจคนผ่านไปผ่านมาเอ๊ะเด็กผู้หญิงคนนี้ทำไมมาอยู่หน้าห้องตรวจเรื่องของ ฝังยาคุมหรือว่าการคุมกำเนิดอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็มีความสำคัญนะครับ อันที่สามนะครับคือเรื่องของ provider คือผู้ให้บริการนั่นแหละคือคนเข้ามาถึงเราแล้วเนี่ยเขาอยากคุมกำเนิดเนี่ยเราจะต้องไม่แบบไปมีประโยคที่ว่าแบบ หนูหนูยังอายุน้อยอยู่เลยหนูไม่ควรจะคุมกำเนิดนะหนูควรจะป้องกันเรื่องของเพศสัมพันธ์ไปเลยมากกว่าอย่ามีแฟนเลยอย่ามีเพศสัมพันธ์ซึ่ง โดยส่วนตัวหมอคิดว่าถ้ามันถึงระยะที่เขามาหาเราถึงที่แล้วเนี่ย เขาผ่านการไตร่ตรองด้วยตัวเขาเองอยู่แล้ว นะครับการที่จะมาบอกแค่ว่าเอออย่า มีเพศสัมพันธ์เลยอืม อาจจะไม่ได้ผลเท่าไหร่นักนะอันนี้ในมุมมองของหมอนะครับ อันนั้นอันนี้ก็คือ สาม พี ย้ำอีกทีนะ price ราคา สอง เรื่องของ privacy ความเป็นส่วนตัว แล้วก็สามเรื่องของ provider นะผู้ให้บริการจะต้อง ดูแลนะครับ ทุกคนนะเพราะว่าเขามีสิทธิ์ในการเข้าถึงการรักษาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคก็เนี่ยครับเป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังในวันคุมกำเนิดโลกนะแล้วก็ในช่วงนี้อาจจะมีคอนเทนต์เรื่องนี้มาเยอะหน่อยนะเพราะว่าแน่นอนครับ วันคุมกำเนิดโลกทั้งทีเนาะแล้วก็อยากพูดเรื่องนี้บ่อยๆเป็นการสร้างความตระหนักรู้ให้กับ ประชาชนของชาวไทยนะครับ โอเค หลายๆท่านเข้ามานะครับคุณปฏิญญาคุณ ออนคุณองค์ออนนะเจนนี่บอกไม่ทันแล้วนะ คุณพัชรินสวัสดีคุณนานาคุณรัศมีนะครับคุณเล่าวิวานกินยาคุมแล้วอ้วนไหมโดยส่วนใหญ่ไม่อ้วนนะครับ ยาคุมไม่ได้ทำให้บวมน้ำขนาดนั้น นะ โอเคนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็เหมือนเดิมถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมแล้วยังไงเราพบกันที่การแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ